เขาชอบเลยบ่ตัวใหญ่ขนาดนั้น
น้ำท่วม เขาก็ชอบ
เขาว่ายังไงบ้างตัวใหญ่ๆสวยๆตัวนั้น
เขาว่าเขาจะเอาไปขุนเอาเยอะๆกว่านี้อีก
โอ
เขาว่าอย่างนั้น
้ ครับผม
เออเขาก็บอกยายตรงแหละเออ
เขาบอกว่าเขาจะเอาไปขุน
ใช่
ให้ใหญ่ให้อ้วนกว่านี้อีก
ใช่
แล้วก็ขายนะ
ใช่
อ๋อ ตอนนี้ไม่มีตัวผู้แล้วยัง
ไม่มีนี่มีตัวเล็กๆในนั้นตัว
แล้วจะได้วัวที่ไหนผสมพันธุ์ที่นี้
ไม่มีเอาตัวนั้นแหละได้เท่าไรก็เอาละยาย <laughs> ยาย ยายยังมีตังค์สม
เหลือตัวผู้หนึ่งตัวนะเก็บไว้ผสมในคอกเลยนะ
ใช่ นี่ผสมเอาไปผสมนี่800ได้นี่
อ๋ออันนี้เสียตังค์นะ
นี่อันแดงๆเออเสือตังต่อเสือตังนะ อันมันนั้นไม่ได้เสือตังแล้วเลี้ยงไว้แล้วก็สงสารมันอยากให้มันกินอิ่มก็ไม่มี สตางค์ซื้อให้มันกิน <laughs> ซื้อยาซื้อเฟืองไง
ตีค่าแรงตัวเองวันละเท่าไหร่
ตีค่าแรงตัวเองมาแล้วเท่าไรมันจะได้เท่าไร
คิดไว้เท่าไหร่ค่าแรงค่าเลี้ยงวัวเนี่ย
ไม่ได้เออ
ถึงไหมวันละ50 บาท
ไม่รู้จะถึงหรือไม่ถึง <laughs> ยายก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
อ๋อ ไม่ได้คิดค่าแรงค่าอะไรเลยนะ
ใช่
อ๋อ
แต่ เวลาไหนเหนื่อยก็โอ๊ยกินแค่นั้นก็พอยังโง่เจ้าของจะตายอยู่แล้ว
ให้กินพอมีชีวิตอยู่นะยายนะ
ใช่
ตรงนั้นทำไมมันแห้งครับคุณยาย
เออตรงนั้นมันสูงมันไม่ลงกับมันแห้งเนาะ
อ๋อ สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีจ้า
โอ้อันนี้ อะไรนี่
คอกอกอะไรขี้งัวขี้งัว
ทำไมกรอกสวยจริงเลยครับคุณยาย
ใหญ่น้อยแล้วเขากอกยายไม่ได้กอกเออ
มีคนมาซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้ว
เนี่ยอันนี้คือเขาสั่งใช่ไหม
ใช่
ไอ้เหี้ย ขายขี้วัวได้ด้วย
ขายได้
กระสอบละเท่าไหร่ครับคุณยาย
ยายก็ไม่รู้เขาว่าจะให้กระสอบ25หรือ20ก็ไม่รู้
อ๋อ
เออยายก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยยังไม่ เคยขายเขายังไม่เอาไป
เพิ่งขาย <laughs> เพิ่งขายครั้งแรกบ่นี่
ใช่ใช่ยายน้อยเนี่ยเขากอกไว้
อ๋อ
เขาให้ยายกอกยายว่าไม่เอาแล้วเอาออกจากคอกก็พอ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว ยายน้อยแกเอาเมื่อวานเนี่ยว่า
นี่คืออะไร
โอเคกระสอบเขาใส่พริกแล้วมันจาม
อ๋อ เลย นะ กระสอบขนาดนี้น่าจะประมาณ 20-25 นะ
จ้ะใช่นั้นแหละถ้าเขาให้
ครับผมแต่ขายได้ครั้งแรกเลยใช่ไหมนี่
ใช่
ไม่เคยขายมาก่อน
ไม่เคยขายเลย
เมื่อก่อนทำไมไม่ขายล่ะ
เอาไว้ให้ลูกหลานเอาไปนี่ก็ลูกหลานขอ 3-4 คนแล้ว
ขี้วัวตรงนี้นะ
ใช่
เขาขอไปทำอะไรคุณยาย
เขาขอเอาไปเอาไปใส่พริกเอาไว้ปลูกพริก
เอาไว้ปลูกพริก
เออเอาไว้ปลูกพริกเอาไปใส่สวนยางด้วยเออ
กี่ปีแล้วขี้ตัวนี้
ปีเดียวนี่แหละ
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะแหละ
ขนาดว่าแบ่งขายไปแล้วนะคุณยายนะ
จ้ะ
อ๋อ แสดงว่าคุณยายก็เอาขี้ออกทุกวันจริง
เอาออกแล้วนี่ไม่ได้เอาออกไม่ไหว
ๆทำไม
เหนื่อยฮะว่าเอาออกเท่าไรก็มันโคลนมันแปะยายก็เหนื่อย
อ๋อ มันแผลใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็คือเละแล้วนะยายนะแต่ก็พอนอนได้นะ
จ้า จ้า
ผมว่าถ้าเลี้ยงวัวไม่คิดอะไรมากเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
เลี้ยงเอาขี้ก็ยังดีนะ
จ้า
ได้ขายบ้างยังตั้งแต่ผมมานี่
ขายแล้ว
ขายไปเท่าไหร่
ขายไป6 ตัวแล้ว
โอ้ย ได้ราคาดีเลยใช่ไหมครับ
ไม่ดีเท่าไรเราก็พอขายก็ขายไป
ครับผมไหนตัวผู้ตัวใหญ่ๆล่ะ
ตัวผู้มันไม่มีนี่
ไม่ที่เคยเห็นน่ะตัวผู้อ่ะ
นี่ตัวแดงๆมันขายแล้ว
ขายไปเท่าไหร่ตัวนั้น
55
55,000
ฮะ5,500
ตัวผู้ตัวใหญ่ตัวนั้นนะ
ใช่
เฮ้ย มันใหญ่มากเลยนะยาย
ตัวผู้ตัวแดงไม่ใช่ตัวดำๆใหญ่สูงนั่นเด้
ไอตัวสูงใหญ่อะเท่าไหร่
ไอตัวสูงใหญ่นะ30,000ราคามีราคามันยังดีอ่ะขายตอนนั้น
ไอ้เหี้ย
เออมันมีราคาหน่อย
ครับผม แสดงว่าเมื่อกี้ก็ขายกัดฟันขายแล้วกันนะแต่ว่าไอตัวใหญ่ได้ราคาดีอยู่
ใช่ ใช่
ใครมาซื้อในตัวใหญ่ตอนนั้น
นู่นคนบ้านนายาว
เขาชอบเลยบอกตัวใหญ่ขนาดนั้น
บ้านยามทั่ว เขาก็ชอบ
เขาว่ายังไงบ้างตัวใหญ่ๆสวยๆตัวนั้น
เขาว่าเขาจะเอาไปขุนเอาเยอะๆกว่านี้อีก
โอ
เขาว่าอย่างนั้น
้ ครับผม
เออเขาก็บอกยายตรงแหละเออ
เขาบอกว่าเขาจะเอาไปขุน
ใช่
ให้ใหญ่ให้อ้วนกว่านี้อีก
ใช่
แล้วก็ขายนะ
ใช่
อ๋อ ตอนนี้ไม่มีตัวผู้แล้วยัง
ไม่มีนี่มีตัวเล็กๆในนั้นตัว
แล้วจะได้วัวที่ไหนผสมพันธุ์ที่นี้
ไม่มีเอาตัวนั้นเลยได้เท่าไรก็เอาละยาย <laughs> ยายยังมีตังค์สม
เหลือตัวผู้หนึ่งตัวนะเก็บไว้ผสมในคอกเลยนะ
ใช่ นี่ผสมเอาไปผสมนี่800ได้นี่
อ๋ออันนี้เสียตังค์นะ
นี่อันแดงๆเออเสือตังต่อเสือตังนะ อันมันนั้นไม่ได้เสียตังค์เอ้ย
ระหว่างเสียตังค์กับไม่เสียตังค์อันไหนดีกว่ากันคุณยาย
อันไม่เสียตังค์ก็ดีแต่อันเสียตังค์มันก็ดีอยู่มันใหญ่แต่ยายไม่มีตังค์ให้
เขาคิดค่าผสม800
<laughs> ใช่
ถึง 1,000 นะ
ใช่
ครับผมแต่ว่าคุณยายคิดว่า แบบคุณยายเนี่ยธรรมชาติก็พอ
ใช่
ไม่ต้องเสียตังค์ดีที่สุดนะ
ใช่เขามาถามซื้อหลายคนแล้วนั่นตัวผู้ตัวเดียวนั่นนะเขาจะเอาไปฆ่า
ตัวไหน เขาขอซื้อเท่าไหร่
เขาขอซื้อแต่5,000ยายก็ไม่ขาย
มันถูกไปหรือว่าแพงไป
มันถูกยายก็เลยว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ ขายไปหมดแล้วขายไปหลายตัวแล้วเออยายก็เลยว่าเอาไว้ก่อน
ตัวขนาดนี้5,000เขาเอาไปทำเนื้อกินเองใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เขาไปทำเนื้อกินเอง
ถ้าสมมุติว่าทำเนื้อจริงๆเนี่ยได้ประมาณสักกี่พันถ้าซื้อ5,000นะ
เขาซื้อ5,000กับยายเขาไปตัง7,000 8,000เขาได้กำไรเยอะนะเออเขาเอาไปขายในเนื้อมันเยอะ
ครับผม
เออเขาวางงัวพันธุ์ไทยนี่มันกินอร่อยเนื้อก็เยอะด้วย
เนื้อเยอะด้วยกินอร่อยด้วย
เออ
ครับผม
มันมาขอซื้ออีกยายว่าไม่ขายแล้วหยุดขายแล้ว
หยุดปีนี้ยกเลิกแล้วนะ
เออยกเลิกแล้วค่ะถ้าปีหน้าไม่รู้ <laughs> ยายว่า
แล้วตัวเมียได้ขายบ้างไหมนี่
ตัวเมียขายสามตัว ตัวผู้ก็สามตัวสองตัวตัวเมีย แม่ลูกมัน แล้วก็แม่มันตัวใหญ่มันสองสามตัว
อ่า ครับผม
แล้วก็ตัวลูกมันอีก
ตัวเมียกับตัวผู้อันไหนราคาดีกว่ากัน
ตัวผู้แหละราคาดี
ตัวเมียถูกกว่าบ่อ๋อแต่ตอนนี้เหลือแต่ตัวเมียนะคุณยายนะ
ใช่ มันผอมหมดแล้วไม่ได้กินยาแล้วไม่อิ่มแล้ว
ไม่มีหญ้าเหรอ
<laughs> มีแต่มันไม่อิ่มท้องมันไม่ใหญ่ฮะท้องมันไม่ป่องกลาง <laughs> มีแต่มันหมดแล้วมันกำลังจะขึ้นหนึ่งก็ยายก็เลยว่าให้มันกิน
อ๋อ
พออยู่ก็เอาละ
ไม่ต้องอ้วนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ
ใช่
หาหญ้าไม่ทันแล้ว
หาไม่ทันแล้ว
อ๋อ แต่ว่าตัวอ้วนก็ท้องใช่ไหมนั่น
ไหน
นั่นตัวนั้นที่อ้วนๆท้องแทบแตกนะ
เออเออเอออ้วนท้องเลยอันนั้นน่ะ
ท้องกี่ตัวครับคุณยายนี่
ประมาณสองแม่หรือสามแม่เนาะ
อืม
เออเขา ผสมมันเลี้ยงปล่อยไปเลี้ยงก็มันผสมเอง
อืม
เออจะ
ครับผม
รอดูแต่เวลามันคลอดมันจะมีกี่แม่สองแม่หรือสามแม่ก็ไม่รู้
แต่ว่าธรรมชาตินะ
<laughs> ใช่
แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะคุณยายนะ
ฮะ
ได้ปล่อยเอาไปเลี้ยงข้างนอกบ้างไหมช่วงนี้
ไม่ได้ปล่อยเลยเอาไว้ตั้งแต่เดือนข้าวหวานข้าวนั่นแหละเดือน 5เดือน 6นี่
ขังคอกตลอดนะ
ค้างข้าวตลอดไม่ได้เอาออกไปทางไหนเลย
อ๋อ ครับผม
ปล่อยแต่ลูกมันหนึ่งสองสามตัวนี่
อ๋อ ขนาดว่าบ้านเราฝนตกทุกวันนะแต่คอกวัวของคุณยายก็ไม่ได้แฉะอะไรมากมายนะ
ใช่ ใช่
มีกันศาสตร์บ่นี่ ทำนานยังกันศาสตร์ตัวนี้
เออกันสัตว์กันแดดด้วยแหละนี่
ทำนานยัง
ฮะ
ทำนานยัง
ทางนานแล้วนี่มันผุหมดแล้ว
อ๋อแสดงว่าน้ำก็ไม่ได้เข้าไปข้างในนี้นะ
<laughs> ใช่
อ๋อยาย
ฮะ
เลี้ยงวัวแบบนี้เขาว่ามันขาดทุนขาดทุนจริงๆไหม
ก็ขาดทุน กำลังยายนั่นแหละ
ขาดทุนกำลังยายหมายความว่ายังไง
<laughs> ก็ยายก็ไม่มีแรง แก แล้วเลี้ยงไว้แล้วก็สงสารมันอยากให้มันกินอิ่มก็ไม่มีสตางค์ซื้อให้มันกิน <laughs> ซื้อยาซื้อเฟืองไง
ตีค่าแรงตัวเองวันละเท่าไหร่
ตีค่าแรงตัวเองมาแล้วเท่าไรมันจะได้เท่าไร
คิดไว้เท่าไหร่ค่าแรงค่าเลี้ยงวัวเนี่ย
ไม่ได้เออ
ถึงไหมวันละ50 บาท
ไม่รู้จะถึงหรือไม่ถึง <laughs> ยายก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
อ๋อ ไม่ได้คิดค่าแรงค่าอะไรเลยนะ
ใช่
อ๋อ
แต่ เวลาไหนเหนื่อยก็โอ๊ยกินแค่นั้นก็พอยังโง่เจ้าของจะตายอยู่แล้ว
อืม
<laughs>
ให้กินพอมีชีวิตอยู่นะยายนะ
ใช่
ตรงนั้นทำไมมันแห้งครับคุณยาย
เออตรงนั้นมันสูงมันไม่ลงกับมันแห้งอ่ะ
อ๋อ ตรงไหนสูงๆก็พออยู่ได้นะ
ใช่
ครับผมคุณยายจะไปหุงข้าวกินแล้วนะผู้ชมครับ
จื
อันนี้เขาเรียกว่าพี่น้องช่วยเหลือกันใช่ไหมนี่
ใช่
ฟางนี่กินดีอยู่แล้วใช่ไหมคุณยาย
เออกินเยอะ
ปลูกหญ้าเยอะไหม
ไม่เยอะแล้วแค่นั้นแหละแต่ที่สวนยางเขา3 ไร่ละเขา
ซื้อบ่อหรือว่ายังไงที่สวนยาง
ที่สวนยางเขาไม่เอาไปเอาไว้ในสวนยางเลยเกี่ยวในสวนยางไม่ได้ปลูกหรอก
อ๋อ
เออ ยาธรรมชาติแหละ
ครับผมไม่ได้ซื้อหายไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะ
ใช่
ครับผมโอ้ตัวเล็กๆก็เยอะเหมือนกันนะคุณยายนะ
เออแค่นี้แหละ
<laughs> ปีนี้ได้กี่ตัว
สองตัวนี่เล็กๆนี่กับนอนกับแม่มันอยู่นู่น <laughs> สองตัวเอง
ปีนี้คลอด2ตัวเองเหรอ แล้วได้วัวที่ไหนขายถ้างั้น
ไม่มีแล้ว <laughs> มันไม่ได้ทำให้ มันก็ทำมันไม่ขายโมเมเท่าเนี่ยฮะมีนาเนี่ย
ไหนเหลือไม่เท่ากี่ตัว
ไม่เท่านั้นสองสามตัวนี่
ไอ้ที่เห็นกระดูกนั้นใช่ไหม
เออ
อ๋อ นานแล้วบอกอายุมันเนี่ย
<laughs> นานแล้ว
เอาผมถามสุดท้ายนะ วัวสักกี่ปีถึงจะหมดลูกเท่าที่เลี้ยงมา
ไม่รู้ ไม่รู้เลยก็มันละออกอยู่อย่างนั้นแหละไม่เห็นมันสุดลูก
กี่ปีแล้วเอาที่เลี้ยงมาเนี่ยที่มีลูกเนี่ยแม่พันธุ์เนี่ย
อ๋อก็แม่ก็ รู้ว่าแกก็ ขายก็เอาไว้ต่อเอาลูกไว้ต่อไม่ได้เอาไว้กลัว
อ๋อ
<laughs> ตั้งแต่ยายเลี้ยงเลย
อ๋อก็คือประมาณว่าถ้าแก่แล้วก็ขายทิ้ง
เออเอาไว้ลูกมัน
เอาลูกไว้นะ
เอออันไหนยังหนุ่มๆก็เอาไว้ก็เอาไว้
ครับผม อย่างน้อยสักกี่ปีถึงเก็บไว้
โอ้10 ปีวะ10 ปีหรือ20 ปีฮะยาย
เก็บได้เลยใช่ไหมอ๋อครับผม
เออเก็บไว้